ปัญหาลด 10%สำหรับการแข่งขันในฤดูกาล 2027 ที่จะมีกฎกติกาใหม่ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือการลดขนาดของเครื่องยนต์จาก 1,000 ซีซี มาเหลือเพียงแค่ 850 ซีซี และอีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ นอกจากที่จะมีการลดขนาดเครื่องยนต์แล้วยังจะมีการลดขนาดของชุดอากาศพลศาสตร์นะครับ และรวมไปถึงการเอาเทคโนโลยีการกำหนดความสูงต่ำของรถออกไปด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจคืออยู่ที่ว่าทีมไหนจะมีไหวพริบในการทำรถออกมาได้ดีที่สุดและสมบูรณ์แบบที่สุดกับการปรับเปลี่ยนกติกาใหม่นะครับ โดยล่าสุดนะครับทาง Neil Spalding นะครับนักวิเคราะห์การแข่งขันในรายการ MotoGP ก็ได้ออกมาแสดงความเห็นนะครับเกี่ยวกับกฎกติกาใหม่ที่จะใช้กับการแข่งขันในฤดูกาล 2027 และนิวก็เปิดเผยนะครับว่าการปรับเปลี่ยนกฎกติกาใหม่นะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP จะเข้าทาง Yamaha เข้าอย่างจังครับ และแน่นอนครับว่า M1 นั้นจะถูกจับตามองอีกครั้งจากการที่นิวนั้นสามารถสัมผัสได้ด้วยการที่ลดขนาดของเครื่องยนต์และรวมไปถึงการลดขนาดของชุดอากาศพลศาสตร์ลงนั้น มันจะทำให้ M1 มีน้ำหนักที่เบาขึ้นครับและแน่นอนนะครับว่าผลพลอยได้นั้นก็คือการเลี้ยว การเข้าโค้ง ความเร็วในโค้ง และการออกจากโค้ง มันจะทำได้อย่างรวดเร็วขึ้นครับ แต่อุปสรรคใหม่ของ M1 ด้วยการใช้ยางมิชลิน มันจะต้องนวดนานกว่าบริดจสโตนเล็กน้อยครับ และมันคือสิ่งที่บรรดานักแข่งนั้นบ่นกันอยู่แล้วครับว่ายางบริดจสโตนนั้นสามารถเข้าถึงประสิทธิภาพได้เร็วมากกว่าครับ นอกจากนี้นะครับ Neil Spalding นั้นก็ยังได้ออกให้ความเห็นด้วยนะครับ เขาบอกไว้ว่ารายละเอียดกับการแข่งขันในรายการ MotoGP กับฤดูกาล 2027 ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วครับ นอกจากนั้นนะครับมันจะช่วยการลดความยากในการพัฒนารถจากทางฝั่งญี่ปุ่น โดยเฉพาะยามาฮ่าได้มากถึง 10% ครับ และทุกทีมนั้นก็จำเป็นที่จะต้องลดขนาดของเครื่องยนต์ลงมา ทำฝาสูบใหม่ ทำบล็อกเครื่องยนต์ใหม่ และลดขนาด CC ลงมาด้วย นอกเหนือสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดอีกหนึ่งอย่างที่ผมเห็นด้วยนั่นก็คือความปลอดภัยของนักแข่งครับ แต่แน่นอนครับว่าเสน่ห์ของการแข่งขันในรายการ MotoGP มันยังสามารถสร้างความตื่นเต้นได้ เพราะทีมจากทางฝั่งญี่ปุ่นที่กำลังเสียเปรียบอยู่ในตอนนี้จะกลับมาหายใจหายคอได้อีกครั้งครับ และกับการพัฒนารถสำหรับการแข่งขันในฤดูกาล 2027 ใครเร็วใครได้เอาไปเลยครับ และผมก็ยังเชื่อนะครับว่าทีมไหนที่สามารถพัฒนารถออกมาได้ก่อน พวกเขายังจะพอมีเวลาที่จะยกระดับรถไปอีกหนึ่งขั้นครับ และรถที่เบามากขึ้น มันจะต่างกันกับรถที่มีปัญหาในตอนนี้ครับ และผมก็เชื่อนะครับว่ากฎกติกาใหม่ที่ออกมานั้น มันจะทำให้ลดความยากในการพัฒนาของ M1 มากถึง 10% ครับทุกคนยังไม่ต้องเชื่อคำพูดผมก็ได้นะครับ รอดูการทำงานกับการแข่งขันในฤดูกาล 2027 ก่อนครับ และผมก็เชื่อนะครับว่าการล้างหน้าไพ่ครั้งนี้ มันจะช่วยให้การแข่งขันในรายการ MotoGP กับฤดูกาล 2027 นั้น มันกลับมาสู่สีและมีสีสันมากกว่าเดิมครับ ที่สำคัญคือผู้ชมจะได้เห็นการแข่งขันและชัยชนะที่ไม่ผูกขาดกับดูคาติเหมือนในทุกวันนี้ครับครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมารบกวนเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ผมอยากจะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ไปกดติดตามแฟนเพจ GP Fan Club V2 ให้ผมหน่อยนะครับ บน Facebook เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจเอาไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ